สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 เดือน 7 นะครับ นี่เราก็ เป็นวันอาทิตย์ครับ ก็ฉีดรถนะครับ ให้มันสะอาดตาหน่อยครับ มันสกปรกหลายวันแล้วครับช่วงนี้ก็ หน้าฝนนะครับ ปกตินะครับ ฝนตกบ่อย แต่ถ้าเราล้างตลอดมันก็ ไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่นะครับ มันก็จะล้างง่ายครับ ก็ ทักทายไปยังเพื่อนๆ ชาว YouTube พบกับผมเหมือนเดิมครับ ช่องรักคุงเด็กสกลคนภูทร อันนี้ผมก็ได้ฉีดน้ำเฉยๆนะครับ ไม่ได้ลงโฟมไม่ได้อะไรครับ แต่ฉีดแบบไม่ต้องถู ฉีดไอ้นั่นอยู่โฟมอยู่ ประตูก็ ประตูสีฟ้านะครับ ก็ได้ทำการฉีด เพื่อให้มันสะอาดตานะครับ แล้วก็จอด รอ ไปงานพรุ่งนี้นะครับ ตู้ยกดรอปนะครับ ก็เอาไว้ไปเปิดวันจันทร์ มันก็ออกดีนะครับ ผมใช้แค่ ไอ้ สไลด์ผสมน้ำยาซักผ้านะครับ แบบน้ำ ก็ฉีดแบบใช้แบบกระป๋องโฟมฉีดก่อน แล้วก็จอด รอไปงานพรุ่งนี้ เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวหัวสีขาวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ นี่ก็เป็นน้ำมันเครื่อง ก็ออกพอประมาณนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับสะอาด แต่ก็เราก็ฉีดแบบเศษดินเศษอะไรออก เพื่อที่จะไม่ให้มันเกาะหนาแน่น แบบล้ออย่างเงี้ยมันก็ต้องได้ฉีดตลอดครับ ไม่งั้นมันจะเป็นคราบ กระจกก็ถูแต่หัวนะครับ ช่วงคัสซีไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เพราะว่า เดี๋ยวก็โดนฝนอีก แบบล้อแบบนี้ ก็ล้าง มันก็จะดีขึ้นครับ <laughs> ดีกว่าเราไม่ล้างครับ ล้างกงล้างกิ่ง มันก็จะดูดีขึ้นนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเราไม่ล้างเลยมันก็ อันนี้ผมก็ไม่ได้หางเป็นหางประจำผมนะครับ พรุ่งนี้มันมี ตู้ผมวิ่ง2เที่ยวไปแลคตาซอยปราจีนแล้วก็ไปฮิดากะบอวินนะครับ ส่วนตู้ฮิดากะมันไม่ได้ใช้หางดำนะครับ มันจะเป็นแบบว่า รถดำโรงงานเป็นหัวลากครับ มันจะมีตัวมาเสียบตรงหน้าวัวนะครับ แล้วมันก็จะดันยกขึ้นครับ อันนี้ก็6ล้อนะครับ นี่ก็รับตู้ดอก ล้างแล้วก็ดูดีครับ ดูดีขึ้นเยอะเลย แต่ก่อนนะโหดูไม่ได้นะครับ จับตรงไหนก็เปื้อน เวลาจะขึ้นรถ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู <laughs> ผมใช้ตัวนี้นะครับ นี่ ผมใส่ไอ ใส่สไลด์ประมาณนี้นะครับ มันจะมีขีดบอกอยู่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ใส่สไลด์ขีดแรกครับ แล้วก็ใส่น้ำยา ซักผ้า มาถึงขีดที่3นะครับ ก็ที่เหลือก็ใส่น้ำ แล้วก็ฉีดเลยฉีดทิ้งไว้ ไม่เกินนาที1 นาทีนะครับ เพราะว่าถ้ามันแห้งมันก็ไม่ออกเหมือนเดิมมันให้มันเป็นฟองเยอะๆแล้วก็ปรับน้ำให้มัน balance กัน พอเราฉีดเสร็จปุ๊บแล้วก็ ไล่น้ำแรงตามเลยครับมันก็ออกครับ มันก็ไม่ได้ออก 100% นะครับแต่มันก็ ออกแต่ว่าทิ้งคราบหน่อยนึง ก็ตามที่เห็นนะครับนี่ กระทงกระทะผมไม่ได้ถูนะครับ สีหัว ไม่ได้ถู เพื่อนๆที่ว่า ขับรถอยู่ก็เอาไปลองดูได้นะครับ หมวกก็ เดี๋ยวผมจะไปขอเท่าแก่ติดฟิล์มนะครับเพราะว่า ประตูนี้แกไปซื้อเซียงกงมาให้ผม ประตูเก่าผมนู่นนะครับหนีบ ไอ้รถไหลหนีบกับต้นเสาต้นนั้นนะครับพอดีเปิดประตูแล้วจะลงรถปุ๊บ ก็ก้มไปเก็บของเขียนใบงานนะครับรถไหลถอยหลัง ประตูก็มาเกาะกับต้นเสา รถจอกตู้ นะครับพาสมยศนะครับ สังเกตดูรถนะครับโอ้โหเปื้อน ลุยฝนนะครับช่วงนี้ ลุยฝนตลอดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ เอาตู้นี้ไปลงบ่อวินก่อนนะครับช่วงเช้า ผมก็จะเอาตู้นี้ไปลงบ่อวินปุ๊บดำเสร็จ เขาดำเสร็จปุ๊บผมก็จะวิ่งไปคืนตู้อยู่ที่ร้านตู้ SCS 2นะครับ SCS 2ซอยแถว เลยแยก9กิโลขึ้นมานะครับ แล้วผมก็จะมาตัดหางตัวนี้ไว้ปุ๊บแล้วก็ไปเสียบเอาหางดำแล้วก็ วิ่งไปปาจีนต่อนะครับ ปาจีนนู่นนะครับแลคตาซอย เลยเขาหินซ้อนไป ก็2เที่ยว2เที่ยวก็ พรุ่งนี้ก็ถ้าคืนตู้แลคตาซอยทันก็ มันก็จะไม่หนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะไม่หนักไปวันหน้าครับ แต่เพราะว่าร้านที่ว่าผมไปคืนตู้แลคตาซอยมันก็ปิดดึกอยู่นะครับ MCCT ร้านไอเคนะครับ ถ้าคนที่ว่าวิ่งตู้อยู่ก็จะรู้นะครับ มันปิด2 ทุ่มนะ ถ้าผมได้ลงตู้นี้เร็วตู้สีเขียวนี่เร็วก็ เสร็จประมาณ10 โมงก็โอเคเลยครับมาคืนตู้คืนไรก็11 โมง พอ11 โมงปุ๊บคืนตู้เสร็จ11 โมง ปุ๊บผมก็จะมาเสียบเอาหางดำผมวิ่งไปปาจีนนะครับ วิ่งไปปาจีนก็ถ้าออกจากนี่ประมาณ11 โมงครึ่งก็ ถึงนู่นประมาณบ่าย 2ประมาณนี้นะครับเพราะว่าวิ่งรถ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่านะครับ ไปปาจีน140 150 โล ตู้ถั่วก็ วิ่งง่ายครับไม่หนักเท่าไหร่ รวมรถก็ประมาณ37-38 ตันเองครับแต่ตู้นี้หนักครับตู้นี้ตู้สีเขียว มันจะอยู่ประมาณ43 ตัน44นะครับเนี่ยตู้สีเขียวเนี่ยรวมรถรวมเลย แต่ถ้าเป็นหางธรรมดาไม่ใช่หางดำแบบนี้ก็จะอยู่ประมาณ40 43 ตัน42นะครับนี่ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆก็ บรรยากาศวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ก็ได้รับตู้ดรอปก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ